เพื่อนๆรู้ไหมนะคะว่ามีหุ่นเชิดไม้เก่าแก่ ที่ดูเหมือนจะมีชีวิต มันเหงา มันเศร้า และมันก็ทำให้ใครก็ตามที่สัมผัสมัน เริ่มรักและปกป้องมันราวกับลูกของตัวเอง SCP-174 หุ่นเชิดต้องสาป หากเพื่อนๆพร้อมจะรับฟังเรื่องราวของโลก SCP กันแล้วนะคะ อย่าลืมเคาะหน้าจอสองที ถ้างั้นก็วันนี้ดูวีจะเล่าให้ฟังค่ะ SCP-174 นะคะ ถูกเก็บไว้ที่ไซต์ 19 ในหน่วยจัดเก็บ 07 ต้องมีการตรวจสอบด้วยกล้องวงจรปิดตลอดเวลาและติดตั้ง GPS กันมันหายไปเอง มันเป็นหุ่นเชิดสูงเพียง 53 เซนติเมตร เสื้อผ้าเก่า ขาดรุ่งริ่ง และมีรอยซ่อมหลายแห่ง ดวงตาและปากขยับได้ด้วยกลไกภายใน ผู้ที่มองหุ่นเชิดจากมุมด้านข้างหรือในกล้องวิดีโอ จะรู้สึกเหมือนมันมองกลับมา ด้วยสายตาเศร้าๆ และเริ่มรู้สึกสงสารมันโดยไม่รู้ตัว เมื่อถูกวางบนมือ ผู้ทดลองจะเริ่มสนทนากับมันราวกับหุ่นเชิดพูดได้จริง แม้ว่าเสียงจริง ๆ จะออกมาจากผู้ทดลองเองในโทนเด็กๆ เวลาผ่านไปนะคะ ผู้ทดลองจะรักและปกป้อง SCP-174 ราวกับลูกน้อย บางรายถึงขั้นใช้กำลังกับใครก็ตามที่พยายามแยกหุ่นเชิดออกไป วันหนึ่ง หุ่นเชิดได้ถูกพบว่านั่งอยู่นอกห้องกักกัน ทั้งที่ไม่มีการบันทึกการเข้าออกเลย จึงต้องติด GPS กันมันเคลื่อนย้ายลึกลับนี้ SCP-174 ไม่เคยพูดจริง ๆ แต่ใครก็ตามที่ได้อุ้มมันจะได้ยินเรื่องราวโศกเศร้าไม่ซ้ำกันเลย และสุดท้ายพวกเขาก็จะหลงรักมันอย่างหมดใจ